ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้เสียงแปลกๆนิดนึงนะครับเนื่องจากไปหาปลามาแล้วแล้วก็เป็นไข้นะครับผม <laughs> เป็นไข้แต่ก็ยังหาราคาไม่เลิกนะครับขอบคุณพี่ชายนะครับที่ส่งมาให้เหมือนเดิมนะครับอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อทำงานค้าขายนะครับก็เป็นราคาที่รับซื้อกันนะครับตั้งรับอยู่ที่ฝากทุกท่านด้วยนะครับที่ภาคใต้นะครับชุมพรวันนี้ เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ C ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลกรัม เอ่อแล้วก็มีเกรด C นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เกรด C ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เอ่อแล้วก็ตกไซส์รวมสวยนะครับส่งอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเช่นเดียวกันส่วนโบนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะครับราคามีมาแค่นี้นะครับที่สืบทราบมานะครับก็ นำมาแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายท่าน หมอนทองนครศรีนะครับตกไซส์สวยนะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตกไซส์อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม โบเก้าสิบห้านะครับนี่คือหมอนทองนครศรีธรรมราชนะครับผมแจ้งข่าวบอกกล่าวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหากมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับช่วยกันประสานงานนะครับมีข่าวข่าวอะไรนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยในเรื่องราวของทุเรียนนะครับแต่บางอย่างเนี่ยตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้นะครับไว้เดี๋ยว ถึงเวลานะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังให้มันชัดเจนก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับรวมไปถึงตัวแอดมินเองนะครับก็จะดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เสียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงร้อยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังค้าขายกันอยู่นะครับแล้วก็ตลาดก็ยังไปกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ว่างๆครับไม่มีอะไรทำก็ไปหาปลากันนะครับ <laughs> มีความสุขครับมีความสุขหาอยู่หากินไปนะครับตามวิถีชีวิตนะครับที่ต้องดำเนินการต่อไปนะครับขอให้ท่านโชคดีค้าขายร่ำรวยครับวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ